ฝุ่น โอ้โห โอ้โห เช้าก็พอเย็นๆสบายสายๆมานะโคตรร้อนเลย มันจะเข้าเมษาด้วยไง อันนี้ก็มีนาใช่ไหม เดือนหน้าก็เมษา เมษาต้นเดือน แฟนก็ อย่าแดงนะอย่าแดงนะ เขียวนะเขียวอยู่นะ เขียวนะทันไหมทันไหม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง daddynu เนอะเนอะเอ้ยผมไม่ได้ทำคลิปสนานเลย วันนี้ก็เอาออกไปขี่กันหน่อยก่อน หมวกก็ไม่ได้ใส่นานทำไมมันเป็นกลิ่นเหม็นๆวะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอามาตากโอ้ฝุ่นเยอะเลย ดูครับดู <laughs> จอดไว้ เดี๋ยวว่าจอดไว้นานนะ โอ้โห โอ้โห ว้าขี่นกด้วยเฮ้ย โอ้ โอ้ย เดี๋ยว เลิกงานกลับบ้านเรามาล้าง ครับเอา ไปได้ ปลุกมันอะไรล่ะเนี่ย โอ้โห ขี่นกขี่จิ้งจก จอดไม่ได้คุมผ้าครับ ขี่สะก่อนเอาไปขี่สะก่อนครับ ช่วงนี้เด็กๆเขาก็ปิดเทอม ลูกสาวคนเล็กผมก็กลับต่างจังหวัดแล้ว เหลือแต่ลูกชายคนโตนี่แหละอยู่ด้วยกันนี่แหละ ไม่กลับแล้ว จอด ร้อนจริงร้อนจริง อะไร87 องศาอุณหภูมิ เช้าก็พอเย็นๆสบายสายๆมานะโคตรร้อนเลย มันจะเข้าเมษาด้วยไง อันนี้ก็มีนาใช่ไหม เดือนหน้าก็เมษา เมษาต้นเดือน แฟนก็ ชวนไปเที่ยวเห็นว่านัดกับเพื่อนเขาจะไปเช่า เปิดห้องพูลวิลล่า เล่นกัน โอ้ อย่านะอย่านะฟอร์ดนะ ผมไปก่อนนะฟอร์ดนะ ข้างไหนนะ อ้อมไป ข้างหน้าดีไหม <laughs> อ้อมข้างหน้าดีกว่า ถือว่าขี่ซะยาวๆรถผมนี่มันขี่ดีจริงๆเลย อยู่ด้วยกันมา4 ปีแล้วเนี่ย ยาวๆครับ เดี๋ยวพี่วินเดี๋ยว โอ้ยปวดท้องเลยเฮ้ย โอ้ข้าศึกโจมตีแล้ว พออืดพะอมมากเลย เบรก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 รถเยอะไหมรถเยอะไหม มันจะเยอะปกติเลยเนาะ อยากจะอ้อม <laughs> หวังว่าคงไม่สายนะ ไม่สายหรอก เดี๋ยวเลิกงานมาเอามันมาล้างซะก่อนได้เงินผม <laughs> ไม่ได้คุมผ้าไว้ด้วย ไปนี่ไปนี่โอ้โห ไปทางเข้าไปมันก็ไม่ไปนะนุเนาะ <laughs> ไปกับเขาก็ได้วะ <laughs> อย่าสายนะอย่าสายนะ จุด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  ไปก่อนไปก่อนครับไปก่อน หมวกมีหูเลยน้องสาว แขนอย่างเท่เลย มีลายด้วยเว้ย น้องเขา อย่าแดงนะอย่าแดงนะ เขียวนะเขียวอยู่นะ เขียวนะทันไหมทันไหม น่าจะทันครับน่าจะทัน ใจเย็นพี่ใจเย็น จุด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  เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้กันได้วะ